สวัสดีครับ วันนี้เราจะ ไปขับรถเล่น ชิลๆนะครับ กินลมกันนะครับ ที่สะพานเทพสุดาใกล้ๆบ้านนะครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง BooM-Deanii กินเที่ยว channel ด้วยนะครับ แฟนอยากขับ SR ก็เลยให้ลองขับ ให้กำลังใจเธอด้วยนะครับ ก็ชมการขับรถนะครับ ฝีมือการขับรถของแฟนนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ พร้อมบรรยากาศ นะครับ ขับมาสักพักแล้ว ก็รู้สึกว่าน้องดีนเริ่มปรับตัวเข้ากับรถได้แล้วนะครับ เริ่ม control รถได้ดีขึ้น รู้จัก การเข้าโค้งนะครับ ไป ลุยกันต่อครับ ก็ระหว่างการขับขี่นะครับ เราก็ใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ครับ ระหว่างนี้เราก็ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ขับไป ไม่รีบนะครับ ชมพระอาทิตย์ยามเย็นนะครับ ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วล่ะ ไปลุยกันต่อเลยครับ ถึงแล้วนะครับ ที่หมายครับ สะพานเทพสุดานะครับ ไปเลยครับ ไปชมพระอาทิตย์บนสะพานกัน แล้วแล้วเราก็ขึ้นมาบนสะพานครับ ก็ชมบรรยากาศ บนสะพานเทพสุดากันเลยนะครับ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ แวะมาเที่ยวที่สะพานเทพสุดา ที่อำเภอสัตขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ มีแหล่งเรียนรู้มากมายนะครับ ที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับ ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ชมบรรยากาศกันต่อเลยครับ สะพานเทพสุดามีความยาว ประมาณ สอง กิโลเมตรนะครับ จากฝั่งอำเภอสัตขันธ์ไปถึงฝั่ง อำเภอหนองกรุงศรีครับ ถึงตอนนี้ก็ชมแสงอาทิตย์นะครับยามเย็นที่กำลังจะลับขอบฟ้านะครับบนสะพานเทพสุดา นะครับ ก็ ขับเรื่อยๆกินลมเย็นๆนะครับบนสะพานเทพสุดา อากาศดีมากครับ ครับเราก็มาจอดรถนะครับตรงลาน เขาเรียกว่าลานอะไรไม่รู้แต่ผมเรียกว่าลานไดโนเสาร์แล้วกัน ชมวิวสะพานสวยๆนะครับ กับแสงอาทิตย์ ยามเย็น ครับแล้วก็ นั่งพักเหนื่อยสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ จะออกเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับเธอบ่นว่า ฝุ่นเข้าหน้า <laughs> หลังจากสตาร์ทรถก็เดินทางกลับบ้านกันแล้วครับ นี่ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้ว ชมแสงสวยๆ กับผู้หญิงสวยๆ ขับ SR สี่ร้อย นะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิป แล้วก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ช่อง BooM-Deanii กินเที่ยว channel นะครับ เราจะทำคลิป ไปเที่ยวไปกินให้รับชมกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ